เช้าวันที่หนึ่งธันวา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โคนก้านยอด ใบบนล่าสุด ตรงเนี้ย อวบลายๆมาแล้วนะ เนี่ยมันจะเป็นลายขวางให้เห็นเป็นใบใหม่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูน้องจะดีดออกมา เนี่ยค่ะ ร่องใบใหม่ จะเป็นลายขวางๆให้เห็น ยักษ์ใหญ่ พลูด่างยักษ์ เช้าวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้นไม้ในสวนพากันแตกยอดแตกหน่อแตกกอกันใหม่ สนุกสนานรื่นเริงเลยใบที่สาม หลังจาก ออกจากถุงครอบ กวักมรกต ที่แยก แยกโขดออกมาครั้งมโหฬาร พากันแตกหน่อแตกกอ อืม นี่ค่ะ ตรงกลาง นี่ ที่ชำใบไว้นะคะ น้องแตกยอดมา น้องแตกยอดมาก็เลยต้องครอบไว้ ยอดอ่อน อืม แตกหน่อแตกกอเต็มเลย นี่ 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 อืม ผสมน้ำ สารอาหารเอาไว้ให้น้องดื่ม น้องต้นไม้ดื่ม อันนี้เป็นน้ำ น้ำเปล่านะ นี่เป็นน้ำปูนใส น้ำปูนใส อ่า อย่างน้อยน้ำปูนใสก็ บำรุง แล้วก็อันนี้ เป็นน้ำส้มคั้น อืม น้ำส้มคั้น ซึ่งมัน รสชาติจืดจาง เป็นส้มหน้าฝน เอาเหลือไว้หน่อยนึงไว้ผสมอีกขวดหนึ่ง อันนี้นม นมสด อืม อืม อันนี้เก็บไว้ผสมอีกขวดหนึ่ง อืม คือมีอะไรที่เรากินได้ เหลือจากที่เรากินก็ มันพอจะเป็นสารอาหารได้เราก็เอามาผสมน้ำนะคะ เจือจาง ผสมน้ำเจือจาง อย่าไปให้เข้มข้น และเราก็ไม่ให้แบบสเพเหระเกินไป ก็ดูจาก ที่เขาเป็นวิชาการ และเขาทำได้ผล แล้วก็เลียนแบบแล้วก็ประยุกต์ นะคะ เดี๋ยวก็จะเอา อะไรที่มันกินได้ เล็กๆน้อยๆผสมน้ำ อันนี้แถมให้อีกหน่อยนึง แถมให้อีกหน่อยนึง อย่างละฝา ไว้ ผสมน้ำฉีดพ่นต่อไปเนาะ หรือจะราดรดที่โคนต้นก็ได้